สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตพยากรณ์อากาศภาคอีสานล่าสุดประจำวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะสำหรับมื้อนี้ภาคอีสานจะมีฝนประมาณร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬและก็จังหวัดชัยภูมิ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ เรดาร์ฝนล่าสุดตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคาย ปากคาดเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ อำเภอเพ็ญ อำเภอหนองหาน อำเภอเมืองทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานี อำเภอสว่างแดนดิน อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครและก็สปปลาวจ้าส่วนกลุ่มฝนหนักนี่ที่อยู่ที่สปปลาวจึงได้ก็ให้ระมัดระวังกันแน่เนาะพี่น้องสปปลาวสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน หากมีเรดาร์อัปเดตมาแอดมินจะแจ้งข่าวให้ทราบ ขอบพระคุณได้ที่กดติดตามรับชมรับฟังค่ะสำหรับในส่วนของเรดาร์ถัดไปแอดมินก็จะแจ้งในช่วงบ่ายๆเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ